สวัสดีค่ะสวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ป้าออน
ค่ะ ป้าจำลองจ๋าหนูมีอะไรมาฝากอยู่นะป้าจำลอง
อ๋อ
บ้า
ฟังหัวหน้ากลุ่มเด้
คือจะกลับไว้แท้
หัวหน้าทีมแม่บ้าน
ฮะ
ทีมแม่บ้านโปรดทราบ
อ่ะดูแล้วทำตาใหม่ทำตาใหม่
ทีมแม่บ้านโปรดทราบ
ต้องบอกว่าทำตาปิดปิด
ถ้าพ่อบ้านไปรับซองมาตะกี้ไปยึดทรัพย์มาให้หมด
ไม่มี ไม่มี
อย่าผิดมาตรการของเราเป็นเด็ดขาด
จะยึดใครดีนะ
ไม่มีผัวก็เลี้ยงหมูทะ
แม้แต่บาทเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พงไม่พง
ไม่มีผัว
ไม่ทันแล้วครับกัปตันไม่ทันแล้ว
โซ10 นาทีครับ
ยึดหมดแล้วคนมาว่าสนใจดอกสนใจไปก็บ่ได้จักบาท
บ่ดีใจดอก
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 ช่างนำเข้านะครับวันนี้
ผู้เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดไปมึงแน่พุ่นน่ะเออ
พ่อว่าบ่ดีใจ
เอ้า
แมน
หนูก็เลยปลอบใจว่าบ่เป็นหยังอีพ่ออีพ่ออยากได้หยังอีแม่ใจให้เบิดไปวางสิ
เมื่อวานก็แบบนี้
อันนี้เรา
ปูสวัสดีค่ะ ปู ปูสวัสดีนะคะ ปู ป้าออนสวัสดีนะคะป้าออนสวัสดีนะคะ หนูว่าอยู่ว่าเป็นใครเนาะหนูว่าอยู่หนูโอ้ยเนาะ ปู่นี่เก่งทุกอย่างนะปู่เนี่ยโอ้ยเนาะค่ะโอ้ยเนาะมึงเนี่ยเจ้า แล้วรถเฮ็ดเป็นสุยางไหมปู่เอ้ยเจ้าคือเก่งแท้
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มีช่างปูนอยู่สองคน เอาเสร็จวันนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เอามันไม่หมดนะมันเยอะ
เสร็จวันนี้เลย
ไม่คิดแรกไม่คิดแรก
ยายเอาแก้วไหมเอาแก้วหรือว่าเอา
อ๋อเราต้องมาเรียงลายแบบนี้
ใช่ครับ
ต้องเรียงลาย
แก้วเอาเป็นขวดมาให้แกเลย
ป้าป้า หนู ป้า
ปาด
ไปหาป้าแตนเด้
แม่
ไปเอาค่าคอม
โบ๊ะโบ๊ะไม่ได้ไปไหน อยู่นู่น
โอ้ป้าตอง ก็ไปทาเหล้าอยู่
เอา
เอาถ่ายเด้ออย่าถ่ายเด้อ
โซ่หลายเก้า
โอ้ย
ป้าออนก็เตรียมมาให้อยู่ในหน้ารถน่ะนะ ของโปรดป้าจำลอง
หอมเด้ชุกแล้ว ไหนอ่ะ
มะขามมักม่วงปลามักม่วงปลามันบ่แซ่บบันไดดอกปลามันจะขิวโนว่าเออหอมก็หอมผู้มากก็ว่าหอม
จะไปนู่นใช่ไหมคะ ไปเข้าห้องน้ำมัน อ๋อโอเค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 
เห็นคนเฮ็ดงาน
หินหลังครับ ครับผม คลิปนี้ผมจะถ่ายยาวๆเลยแล้วกันเนาะให้ รับชมบรรยากาศนะฮะ กันยาวๆเลย คนเสร็จเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับทุกท่าน ไม่เสร็จก็เลิกนะครับ
เสร็จเสร็จใหม่
ครับผม
ไม่เสร็จก็เลิก
เอาเท่าที่ช่างไหวนะครับ เพราะว่าเราก็เร่งกันมาหลายวันแล้วเนาะอันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะตามกำลัง เพราะถ้าเราดึกเกินมันอาจจะ ยังไง เดี๋ยวร่างกายจะทรุดนะครับ ไม่สบาย
คลิปนี้นะคะ ถึงเวลาต้องลงพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไปไหน
จบอย่างสวยงาม
โอ้ยมาเฮ็ดหม่องมันห่มซะก่อนนั่นน่ะ ช่างพงเอ้ย พี่น่ะ
ฝั่งนู้น
บ่
จะเริ่มร้อนนะทุกท่านนะ
แดดจ้าออกมาล่ะแดดย่ำมาแรงนะ
ผมเอาร่มไปกางให้ไหมครับ
คักแน่ได้อเจ้า
ได้อยู่เนาะ
ได้แล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะ ปู่เอ้ยกินน้ำเย็นๆเด้อปู่ น้ำเย็นๆค่ะ ในถังนี่นะคะ พักซะก่อนเด้อเมื่อยก็ได้เด้อ
เอาโลดค่ะกลางคืนมันจังหลับสบายมันจังบ่ได้คิดหยัง เต็มที่
โอ้ผมถึงว่าเมื่อกี้ลงมาปุ๊บปู่ชงกาแฟทันที แล้วกาแฟหมดฤทธิ์แล้ว
ใครปู่เหรอคะ อ๋อ มีหน้าล่ะ
กาแฟดีดแล้วครับ
ค่ะ
โอเคดี ไปลงคลิปก่อนนะคะ
นี่เป็นรูปเป็นร่างนะสวยงามนะด้านหน้า โอ้ถือว่าไวนะเพราะว่าพวกเรามาถึงกัน ก็ช่วงบ่ายแล้วเนาะ
ไปไป ไปไปไป
เอา คือห้องแห้งแท้ ตกใจเบิด
ปูนที่เราผสมไว้ก็น่าจะพอดีนะทุกท่านเพราะว่าเหลืออยู่ประมาณ3 ถัง นะครับ3 ถังก็ไว้เก็บ
มาถึงก็จัดหนักจัดเต็มเลยเนาะ ปู่มุนีนะคะ แล้วก็ช่างพงนะคะ สองหนุ่มนะคะสองหนุ่มสองมุมนะคะ คนละมุมพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กำลังเร่งเร่งให้มันแล้ว อันนี้ถือว่าใกล้เลยแม่นบ่นี่ช่างพง
ใกล้แล้วครับ
<laughs> เหื่อย่อยเหื่อยางแทนอยู่นี่ ผู้บ่ได้เฮ็ดเหื่อแตกเหื่อแตนแล้ว
ขนาดเรายืนเฉยๆ
แมนแมนแมนค่ะ แมน
แต่ช่างที่เขา
ขนาดป้าออนยืนอยู่ซื่อๆก็ยังเหื่อย่อยซัวๆอยู่
โอ้ ปูนกัดแผลละ
โอ้ แสบไหม
แสบเลย
มา เดี๋ยวผมจะหมุน
ฮะ โกโกไลท์จะช่วยเหรอ
ผมจะหมุนเอง
โอ้ พอได้ยินว่าปูนกัดแผลช่างพง โกโกไลท์จะเปลี่ยนทันทีนะทุกท่าน
แสบละ
เพราะว่าช่างพงได้รับบาดเจ็บมาวันนี้ จากการยกรถไฟฟ้าลงจากรถครับ
อ๋อ
ก็เลยทำให้แสบเวลาโดนปูนเนี่ย
ผมแชร์คลิปนี้ก่อน
โอ้โห แชร์คลิปนี้ก่อน
เป็นไงบ้างครับ
แชร์คลิปนี้ก่อน เป็นแอดมินด้วยกันกับปูเลย
ฆ่าเชื้อไหม เพราะมันเป็นแผลสดด้วยเนาะ
เอ้า
ถ่ายให้ผมหน่อย
ได้ครับ
ได้ฟันอ่ะ นะ ตรงนี้มันไม่ ฟันเนี่ย
ทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนนะครับนะ รับชมกันมา 12 นาทีเต็มๆ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ล่าสุดที่วังเยี่ยม ช่างพงปะทะปู่มหามุนี สวัสดีครับ
สองหนุ่มสองมุม
ครับผม
เนี่ย มุมที่สามกำลังขึ้นแล้วนะคะ
ให้ดีกว่าเนาะ
โอเค
กลัวมันจะล้ม
ดูปูฟาดปูนนะครับ หนุ่มที่สามกำลังขึ้นแล้ว โอ้
ครับ อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้เครื่องหนึ่ง สวัสดีครับทุกท่าน
ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
กัปตันดัมซิ่งนะครับ ถ่ายให้โกโกไลท์นะครับผม
ตันดัมซิ่งเป็นใจโกโกไลท์
ยังงง ใจเลย สงสัย
นี่นะ โกโกไลท์ก็ไม่รีรอนะ หลังจากที่ช่างพงได้รับบาดเจ็บนะฮะ ก็ขึ้นไปเปลี่ยนทันทีนะครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลุงเพชร ลุงเพชรชาแนล เพิ่งมาถึงช่วงบ่ายๆ จ้า เมื่อยกะพัก ช่างพงเอ้ย เจ้า หน้าเป็นสีชมพูอองตองเลยพุ้นน่ะ <laughs> กินน้ำเย็นๆ กินน้ำเย็นๆ